ข่าวประจำรายการวันนี้มีหลายเรื่องที่ผมจะนำมาเรียนกับท่าน เรื่องแรกวันนี้ครบ 30 ปี BBC เขาเก็บรายละเอียดมาทำเป็นสคริปต์เขาถือว่าเรื่องนี้สำคัญ 30 ปีของการรัฐประหาร ที่ผ่านมายุครสช.พ่อของไอ้อภิรัชต์คงสมพงษ์เนี่ย ล้มพลเอกชาติชายชุนวัน มันได้ บอกความเป็นจริงว่าการรัฐประหารในประเทศไทยนั้น ไม่ต้องหาเหตุผล เศรษฐกิจไม่ดี เกิดอันตราย ก็ทำการรัฐประหาร อ้างการทุจริตก็อ้าง เศรษฐกิจดีกูก็ยึดอำนาจ ช่วงพลเอกชาติชายนี้เศรษฐกิจดีนะครับ โชติช่วงชัชวาลบูมขึ้นแปรสนามรบเป็นสนามการค้า มันก็หาเรื่อง อ้างว่า เกิดบุฟเฟ่แคบิเนต แต่จริงๆแล้วมันจะชิงอำนาจกัน ก็เลยจี้พลเอกชาติชายบนเครื่องบินในขณะที่พลเอกชาติชาย มีหมายกำหนดการจากวังให้ไปเข้าเฝ้า เพื่อจะนำตัวพลเอกอาทิตย์ไปถวายสัตย์ที่เชียงใหม่ เป็นยังไงครับ ดังนั้นใครบอกว่าการรัฐประหารเพื่อ แสดงการปกป้องพระมหากษัตริย์จงรักภักดีไม่มีทั้งนั้นนะครับ ทำได้หมด ก็ขนาดหมายกำหนดการที่ ถือว่าศักดิ์สิทธิ์นะครับที่จะต้องให้พลเอกชาติชายนายกรัฐมนตรี ไปเข้าเฝ้า ในหลวงที่เชียงใหม่ มันก็ตัดตอนยึดซะบนเครื่องบินเห็นไหมฮะ ยึดอำนาจ จากทักษิณ พลเอกเปรมก็พาเข้าเฝ้า ตอนเที่ยงคืน ยามวิกาลก็เข้าเฝ้าได้เห็นไหมฮะ ดังนั้น ไม่ว่าจะด้วยเหตุอะไร เศรษฐกิจดีเศรษฐกิจไม่ดีกูจะยึดทั้งนั้นถ้ากูจะชิงอำนาจ จนกระทั่งมาถึงทักษิณเศรษฐกิจดีเห็นชัดระบบการเมืองแข็งแรงขึ้นระบบประชาธิปไตยแข็งแรงขึ้นตามรัฐธรรมนูญ 40 แต่ฉันจะไม่ให้เธอมีอำนาจกันต่อไปเพราะฉันกลัวว่าอำนาจของวังจะลดลง จะควบคุมอำนาจประชาธิปไตยไม่อยู่ ก็ยึดอำนาจโดยใช้กลไกของพันธมิตรดังนั้นไอ้ปัจจัยอย่างนี้มันจะเกิดขึ้นตลอดเวลาประเทศนี้มันจึงไม่สงบ ดังนั้น BBC เขาจึงเก็บเป็นรายละเอียด ซึ่ง สื่อไทยไม่เอาเรื่องแล้วนะครับ <laughs> ไม่เอาแล้ว อันนี้แหละของจริงที่ BBC เขาทำ30 ปีรัฐประหารรสช.ย้อนรอยการยึดอำนาจในไทยเทียบรัฐประหารเมียนมา ผ่านสายตาทีมงานบ้านพิษณุโลก ตอนนั้นก็อ้าง บุฟเฟ่แคบิเนต อ้าง คณะ นักการเมือง บ้านพิษณุโลกที่ปรึกษานายกรังแกข้าราชการประจำอ้างเขาไปได้ทั้งนั้นแหละครับ และบ้านพิษณุโลก วันนี้ ก็คือบุคคลที่อยู่รับใช้การรัฐประหารครั้งต่อไปนี่ครับ อย่างหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรที่ปรึกษาด้านการต่างประเทศอย่างเงี้ย เป็นหนึ่งตอนนั้นเป็นบ้านพิษณุโลกนะครับเป็นคณะที่ปรึกษา ของพลเอกชาติชายก็เป็นหลานเขย รัชกาลที่9ครับ แต่งงานกับลูกสาวของคุณบุษบาน้องสาวของราชินีเป็นยังไงครับ ก็มีบทบาทจนถึงวันนี้ พ่อของ ขอโทษไม่ใช่สุขุมพันธ์พ่อของคุณสุรเกียรติ ขอโทษ สุขุมพันธ์นี่ก็ เชื้อพระวงศ์เห็นไหมครับผู้ว่ากทม สุรเกียรติเสถียรไทยขอโทษนะสุรเกียรติเสถียรไทย เป็นหลานเขยแต่งงานกับลูกสาวของหม่อมบุษบากิติยากร น้องสาวของพระราชินี สิริกิติ์ ก็เป็นหลานเขยของรัชกาลที่9พ่อก็เป็นองคมนตรี เป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายของ พลเอกชาติชาย เห็นไหมก็ยังมีบทบาทถึงวันนี้ก็ยังทำงานในวังอยู่ครับ แล้วไปบอกว่าเป็นบุคคลที่ไม่ดีทั้งนั้นเนี่ยที่ ยึดอำนาจอ้าง เจ้าบวรศักดิ์ ก็เป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายของบ้านพิษ ในเวลานั้น วันนี้ก็ร่าง รัฐธรรมนูญรับใช้วังรับใช้เผด็จการเต็มที่ไม่เห็นเลยครับ เราก็จะเห็นความเป็นจริงว่าการรัฐประหารในประเทศไทยนั้นมันไม่มีเหตุ อะไรที่จะจับต้องได้มันแล้วแต่มันจะอ้าง คือเหตุสำคัญคือ มาขัดผลประโยชน์เขา ขัดประโยชน์ของผู้มีอำนาจ มึงจะแข็งแกร่งมากขึ้น มึงมาขัดหูขัดตา ทั้งหมดนี้คือเรื่องผลประโยชน์ของระบบอำนาจที่เราเป็นอยู่เช่นนี้ แล้วเป็นยังไงล่ะครับมันได้ส่งผลกระเทือน ส่งผลเสียหาย ของประเทศยาวไกล ดังนั้น การรัฐประหารพลเอกชาติชายเมื่อปี 34 นี่ครบ 30 ปี การรัฐประหาร ท่าน ทักษิณ 49 บ้านเมืองดีขึ้น กูก็รัฐประหารเมื่อปี 49 ก็เกิดผลกระทบ แล้วก็เกิดก่อจลาจลมาเรื่อยจนถึงรัฐประหารยิ่งลักษณ์จนถึงวันนี้และไม่มีอนาคตสำหรับประเทศนี้ ถ้าเราเห็นทิศทางอย่างนี้เราก็จะรู้ จนกระทั่งมาถึงเรื่องตั๋วช้างแล้วครับ ขออนุญาตนะจิบน้ำหน่อยพอพูดถึงตั๋วช้างจะคอแห้ง ข่าวภายในรายงานเข้ามานะครับนี่คือข่าวที่ขาดหายไปในประเทศไทย ในวัง ทรงพระพิโรธมากเรื่องนี้ เรื่องตั๋วช้าง ของวัง ตั้งตำรวจหลุดออกมาเปิดเผย ดังนั้นสิ่งที่ โรมเขาบอกว่าผมยังไม่รู้ว่าอนาคตผมจะเป็นอย่างไรอีก3วันจะเป็นอย่างไรอีก3เดือนจะเป็นอย่างไรอันนี้ใช่ครับเขาต้องรีบโพลธนาก่อนถ้าเงียบๆเดี๋ยวหาย เดี๋ยวถูกอุ้มหายแบบวันเฉลิมได้ อย่าเพิ่งไปคิดว่าโอ๊ยเป็นผู้ชายเขากล้าอุ้มเหรอ ฆ่าเขาก็ฆ่ากันมาแล้วครับ4รัฐมนตรีเนี่ยเขาฆ่าเลย นั่นในช่วงปี ก่อนปี 2500 เลขาพรรคสังคมนิยม บุญสนองบุญโยธยาน นี่หลัง จาก 14 ตุลา 16 เขาก็สังหารเลยครับ ดังนั้น สิ่งที่คุณโรมพูดนั้นไม่ใช่เกินจริง แล้วข้อมูลก็เป็นเรื่องที่เกิด มีสัญญาณออกมาว่า โกรธมาก พูดแค่นี้ท่านก็รู้แล้วนะครับ โดยเหตุผลก็น่าจะโกรธครับเอา ลายเซ็นของเขามาเปิดนี่ ลายเซ็นราชินีนุ้ยกับลายเซ็น รัชกาลที่10มาเปิด แล้วมันยังต่อเชื่อมมาถึงบุคคลผู้ปฏิบัติการจริงล่ะครับเนี่ย พลตำรวจโทต่อศักดิ์สุขวิมล ตามข่าวก็เรียกว่าโหดเกินพอสมควรนะครับคนนี้ เป็นน้องชายของราชเลขา เจอคดีเรื่องยาเสพติดเข้าไปอีกในช่วงเวลาเดียวกันของการอภิปรายไม่ไว้วางใจ และดูคำกล่าวของ ต่อศักดิ์นะครับพลตำรวจโทต่อศักดิ์สุขวิมลบอกเรื่องตั๋วช้างบอก โยนให้ ตำรวจคือผู้บัญชาการตำรวจชี้แจงก็แล้วกัน กรณีรังสิมันต์โรมกล่าวพาดพิงในสภาไปชี้แจงเองเขาไม่พูด วันนี้ คนสำคัญที่ ประยุทธ์ยังต้องเกรงใจนะครับนี่เราพูดกันตรงๆนะ คือพลตำรวจโทต่อศักดิ์สุขวิมล ผู้บัญชาการสอบสวนกลาง กับพลตำรวจตรีจิรภพภูริเดชน้องชายของพลเอก จักรภพภูริเดชรองราชเลขา คนคนนี้ กองปราบก็คุมหน่วยหนุมานซึ่งเป็นหน่วย ที่ ใกล้ชิดเบื้องบนที่สุด อาร์มที่ปิดหนุมานนี่ก็ รัชกาลที่10ตั้งให้ ไปรับเครื่องหมายนี่ก็ไปรับกันในวังนะครับ ท่านเห็นแล้วนะครับ ดังนั้น เรื่องนี้โมโหสุดๆแล้วทำไง อันแรกเลย กำลังสืบว่ามันลอดมาทางไหนว่าเอกสารนี่ ลอดมาทางไหน ดังนั้นในสายตำรวจอาจจะต้องถูกเล่นงานอีก อาจจะต้องถูกปลดหรือถูกเล่นงานในรูปการต่างๆอีกนี่คือ การบริหาร ราชการ ในรัชกาลที่10จะเป็นอย่างนี้แหละครับ ข้าราชการตำรวจทหารข้าราชการประจำทั้งหลายนี่จะถูกลงโทษอย่างรุนแรง ชนิดที่เรียกให้เข็ดหลาบ ให้ไม่กล้าอย่าทำอีกนะ ไม่ให้มีแต่ผมบอกว่าจะมีอีกครับ เพราะวันนี้ความรู้สึกของ ตำรวจนี่มันก็เหลือทนแล้วเหมือนกันนะครับ ข้อมูลเมื่อวันที่ 29-20 หลังจากมีการเปิดอภิปรายเรื่องนี้ ของคุณโรม ไอ้เจ้า ไอ้เบื้อกตู เรียกผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไปพบ ทันทีครับ ข้อมูลนี้มันก็ปฏิเสธนะฮะครั้งแรก แต่นักข่าวเขาก็เจาะจนได้พอถามมันไม่ตอบ ยืนยันว่า นักข่าวถาม ถึงกระแสข่าวเรื่องนี้ เรื่องพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เข้าพบมีการพูดคุยเรื่องตั๋วแต่งตั้งโยกย้ายนายตำรวจตามที่นายรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนำมาอภิปรายไม่ไว้วางใจสภาหรือไม่ รวมถึงได้พูดคุยถึงปัญหาความขัดแย้งระหว่างพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกับพลตำรวจโทต่อศักดิ์สุวิมล ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเรื่องยาเสพติดหรือไม่ อายุธหัวเสียไม่ตอบเดินขึ้นลิฟต์ไปเลย เห็นไหม ข่าวนี้ผมเก็บมาเป็นข่าวประจำรายการนะครับเพื่อให้เราได้ตามสถานการณ์ จากตั๋วช้าง ของ ตำรวจ ได้ ออกเอกสารใบปลิวของ ตำรวจนะครับ แจ้งให้ พี่น้องตำรวจได้ทราบ หนังสือนี้บอกถึงเพื่อนข้าราชการตำรวจข้าพเจ้าเคยถามตำรวจหลายท่านถึงสาเหตุที่มารับราชการ ด้วยอุดมการณ์แรงกล้า เป็นการ ออกใบปลิวในแวดวงตำรวจนะครับ และเรียกร้องให้ออกมาต่อสู้ ดังนั้น เรื่องอย่างนี้ มันคุกรุ่นในวงการทหารด้วยนะครับ ตั๋วทหารนะ ประเภทไม่ต้องผ่านห้าเสือ ผู้บัญชาการ ทหารอากาศเนี่ยนะ ซึ่งเป็นคนเฝ้าวัง ดอนเมืองเนี่ยที่ผมเคยพูดถึงหลายทีคือพลอากาศเอกแอร์บูลนั่นนะ ดังนั้นวันนี้มันปั่นป่วนทั้งในวงการทหารปั่นป่วนทั้งในวงการตำรวจ ผมถึงบอกว่าวันนี้รัชกาลที่10จริงๆไม่มีฐานจริงๆเลยครับ ฐานที่จงรักภักดีที่รัก เชื่อมั่นท่านเนี่ย มีแต่ภาพปรากฏการณ์ภาพลวงตาเท่านั้นเอง แต่แน่นอนครับภาพลวงตาสั่งการยังได้ แต่ว่าวันจริงๆวันนี้ก็จะมีตำรวจส่วนหนึ่ง ที่ได้ประโยชน์ ก็ขึ้นสายวัง แต่คนที่เสียประโยชน์ถูกแรงกดดันต่างๆนานานั้น ก็จะกลายเป็นอีกปัญหาหนึ่ง แล้ววันนี้จะเห็นชัดเจนนะครับว่า วังรับทราบเรื่องนี้ไหม แล้วคิดอย่างไร ไม่มีครับ นี่เป็น ข้อมูลเชิงประจักษ์ว่า วังนั้นไม่รับทราบเรื่องของคุณ ท่านฉันจะเอายังไงก็จะไปต่อไปอย่างนั้น ดังนั้นไอ้ความหวังที่จะเกิดการปฏิรูปบ้านเมืองจะได้ปฏิรูปเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองจะได้เจริญขึ้นในหลวงทรงมีคุณธรรมก็จะได้รับฟังความเห็นประชาชนอันนั้นโกหกกันทั้งนั้นแหละครับ ในขณะที่มีข่าวเรื่องตั๋วตำรวจ ก็ยังมีเรื่องตั้งตำรวจตามใจชอบโดยเฉพาะของราชองครักษ์ โปรโมทกันไป ตามแต่พระองค์ท่านจะทรงโปรดแต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของในวังนี่ เป็นเรื่องตำรวจราชองครักษ์ก็ว่ากันไปแต่ หนังสือพิมพ์ลงข่าว ข่าวสดและอีกหลายฉบับลงนะครับ จะเห็นได้ว่าสื่อมวลชนนี่เขาส่งสัญญาณเหมือนกัน โปรดเกล้าแต่งตั้งนายทหารราชองครักษ์นายตำรวจราชองครักษ์จำนวน34นาย ปรากฏว่าบุคคลเหล่านั้น มี นายทหารและนายตำรวจหญิงด้วยนะครับ ที่มีลักษณะนัยสำคัญที่ต้องบอกกับท่านก็คือ นามสกุลลงท้ายด้วยวชิรภักดิ์ วชิรภักดิ์ ซึ่ง เป็นที่ตั้งข้อสังเกตว่าน่าจะอยู่ในส่วนของพระสนมทั้งหลาย20กว่าคนที่รับการโปรโมทไม่หยุดหย่อน นามสกุล สิริวัชรภักดิ์ หรือวชิรภักดิ์นี้ ทั้งก้อยทั้งนุ้ย ก็มีนามสกุลแบบนี้นะครับ จึงเป็นข้อสังเกตในเรื่องของเรื่องฮาเร็ม แต่แปลกนะครับ แม้จะมีข่าวอื้อฉาวออกมาอย่างไงก็ตามทีข่าวอื้อฉาวเรื่องฮาเร็มข่าวอื้อฉาวเรื่อง ตั๋วช้างตำรวจ แต่การใช้อำนาจก็ยังทำเป็นปกติ นี่ก็คือว่าที่พันตรีอรนงสิริวชิรภักดิ์ ได้เป็นพันตรีหญิงอีกท่านหนึ่งก็เป็น พันตรีหญิงสิริการดา ทิพยวะอันนี้ อีกอันหนึ่งเหมือนกันนะฮะทิพยวชิรภักดิ์ ลงท้ายด้วยวชิรภักดิ์คือภักดีต่อวชิราลงกรณ์เนี่ย ดังนั้น นี่คือหลักฐาน การแต่งตั้ง แบบชนิดที่ว่าตั๋ววังก็ยังเป็นเรื่องปกติ ท่าน ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ก็เอาข่าวเหล่านี้มาให้ท่านดู นะครับ เพื่อให้เราได้เห็นกลไก ของ ระบบอำนาจ ประชาธิปไตยแบบวังๆวันนี้ มาถึงเรื่อง พม่าหน่อยนะครับเก็บรายละเอียดเรื่องพม่าหน่อยครับ ข่าวประจำรายการวันนี้ นายประยุทธ์พบกับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของพม่า กลายเป็นข่าวที่ สำคัญครับ ที่ผมต้องเก็บเอาไว้ไม่ไปพูดไม่ได้เก็บไปไว้พูดวันจันทร์นะครับเพราะเดี๋ยวมันจะช้าไป การปราบปรามประชาชนของรัฐบาลเผด็จการทหารพม่านั้นรุนแรงมากขึ้น ชนิดที่เรียกว่า องค์การสหประชาชาติก็รับไม่ไหวแล้วครับ ดังนั้นจึงหามาตรการทุกมาตรการที่จะเข้าไปแทรกแซงการจัดการ ยับยั้งการใช้อำนาจเถื่อนของ รัฐบาลมินออนไลน์ มีข่าวถึงขนาดว่า วันนี้ ในพม่าประกาศถึงขนาดว่าเตือนคนที่ออกมาชุมนุม จะได้อาจจะต้องเสียชีวิตนะครับ นี่เป็นข่าว CNN ลงข่าวเลยว่า วันนี้ เป็นคำขู่ชนิดที่เรียกว่าครอบงำทั้งประเทศแล้วนะครับพม่า หากท่าน ออกมาชุมนุมก็อาจจะถึงเสียชีวิตได้ นะ ดังนั้น ข่าวตรงนี้ที่ผมหยิบมา คุยกับท่านเนี่ยเพื่อโปรยหัวให้เห็นว่าสถานการณ์พม่านี่เลวร้ายมากแล้วตอนนี้ แล้ว รัฐมนตรี ของพม่านะครับ ที่มาพบกับ ประยุทธ์นี่ รัฐมนตรีต่างประเทศ ของพม่ามาพบกับประยุทธ์ นายประยุทธ์ก็บ่ายเบี่ยง ไม่ยอมตอบ ว่ามาไม่มา ดูข่าวแรกๆนะครับสับสนอลหม่าน มีการประชุมกันทางออนไลน์เอ๊ะ ถ้าออนไลน์ก็คนอยู่คนละประเทศสิวะ พยายามจะปิดบังว่า ไม่มีการพบปะ มีการประชุมออนไลน์เฉพาะ ไอ้ดอนรัฐมนตรีต่างประเทศไทยกับรัฐมนตรีต่างประเทศพม่า หารือกัน แต่ทำไปทำมา ของจริงครับ นี่คือข่าวแรกๆนะครับ ผู้สื่อข่าวก็ตามกันติดเลยเพราะว่านี่เป็นประเด็นสำคัญ เนื่องจากว่า โลกกำลังจับตามองว่าใครจะรับรองพม่าก่อน เขาก็คิดว่า คนรับรองน่าจะเป็นไทยครับ แล้วก็เป็นจริงอย่างที่ว่า วันนี้เท่ากับรับรองแล้ว คือรัฐมนตรีต่างประเทศพม่า นายวุนมึงละวิน รัฐมนตรีต่างประเทศ ของรัฐบาลพม่ามาเมืองไทยครับ แม้รัฐบาลประยุทธ์ไม่ประกาศรับรองอย่างเป็นทางการแต่โดยพฤตินัย รับรองแล้ว เป็นผู้นำรัฐบาลคนแรกของโลก ที่พบปะกับตัวแทนของรัฐบาล เผด็จการมิงออนไลน์แล้วพบกันที่ปิดลับกัน ที่กองบิน6ครับ กองบินบน6ก็คือ หลังดอนเมือง ก็เป็นสถานที่ที่ไอ้ผู้บัญชาการทหารอากาศมันนั่งเฝ้าอยู่เนี่ยไอ้เจ้าแอร์บูเนี่ยแหละ เป็นสนามบินของราชการนะครับ แล้วข้อมูลก็ตอนนี้พลั่งพลูออกมาข่าว หลังจากนั้น ในช่วง บ่ายของเมื่อวานนี้ก็ออกมาเต็มที่ ชัดเจนเลยครับนี่มติชนข่าวสดลงแล้ว ไอ้เบื้อกตู่เผยหลังคุยกับรัฐมนตรีพม่าชี้ในฐานะมิตรประเทศต้องให้กำลังใจกันนั่นแน่ วันที่24ครับ เวลา 15.30 น.ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติประยุทธ์จันทร์โอชา ให้สัมภาษณ์ถึงการหารือกับนายวันนา มองลวินรัฐมนตรีต่างประเทศพม่าปิดไม่ได้แล้วครับ BBC ก็จับเป็นประเด็นสำคัญทันที ท่านดูนะครับ แม้แต่รัฐมนตรีว่าการ กระทรวงการต่างประเทศของอินโดนีเซีย เขายังไม่ให้ ไอ้เจ้ารัฐมนตรีต่างประเทศนี่ไปหารือกันที่ ออสเตรเลียที่อินโดนีเซียนะครับ เนื่องจากอินโดนีเซีย เป็นประธานตามวาระของอาเซียน แล้ววันนี้ สหประชาชาติกดดันมาที่อาเซียน ขอให้ อาเซียนช่วยเข้าไปจัดการ ปัญหา ของไอ้รัฐบาลมินอองไลน์ที ดังนั้นตัวประธานก็เลยหนีไม่พ้นสิครับ แต่เมื่อหนีไม่พ้นนี่ตัวรัฐมนตรีของ อาเซียนไอ้รัฐมนตรีของอินโดนีเซียเองเนี่ยก็จะไปพม่าก็ยังไม่ไปครับ หนึ่งอาจจะบอกว่าอันตราย หรือสองเขาไม่ต้องการไปแสดงตัวไปเยือนพม่า เท่ากับไปรับรองถูกไหมครับ มีอีกทีหนึ่งก็คือต้องเชิญนะ แค่มีจดหมายหรือว่าโทรศัพท์กลิ้งไปหามิงออนไลน์บอกจะเชิญรัฐมนตรีต่างประเทศมาหารือกันที่อินโดนีเซียนี่มันมาทันทีเพราะ มันอยากจะให้ เกิดการยอมรับ เพราะวันนี้ไม่มีใครแถลงยอมรับเลยแล้วไม่สามารถจะไปพบใครได้เลย แต่ประธานาธิบดี อินโดนีเซียเขาก็ไม่เรียกมันไปพบที่อินโดนีเซีย แล้วทำไมต้องไทยต้องเป็นเจ้าภาพล่ะ ท่านเห็นแล้วใช่ไหมครับว่านี่คือความสนิทสนมอย่างยิ่ง ระหว่าง รัฐบาลเผด็จการประยุทธ์กับรัฐบาลเผด็จการพม่าในขณะนี้ใช่เลยครับ แล้วก็ภาพอีกอันหนึ่งที่ผมเอามาให้ท่านดูแล้วก็คือ ภาพ ความใกล้ชิดของไอ้มินออนไลน์กับพลเอกเปรมและมินออนไลน์กับวัง ที่ได้รับเครื่องราชในสมัยรัชกาลที่10เครื่องราชอิสริยาภรณ์ ดังนั้นวันนี้ ไทยจึงอยู่ในฐานะที่ จะเรียกว่าตั้งใจเป็นหนังหน้าไฟ ด้วยก็ว่าได้โดยนายประยุทธ์เอง BBC วันนี้ลงข่าวรัฐบาลรัฐประหารเมียนมาอินโดนีเซียเล่นบทผู้นำอาเซียน หาทางออกวิกฤตพบกับรัฐมนตรีว่าการต่างประเทศในประเทศไทยแทนครับ ท่านเห็นหรือยังฮะ <laughs> อันนี้ก็เรียกว่าตั้งใจไปเป็นหนังหน้าไฟให้เขาเองนะฮะประยุทธ์ แล้วก็มาประชุมกัน กับรัฐมนตรี ต่างประเทศ ของอินโดนีเซียที่กระทรวงการต่างประเทศไทยครับ ไอ้ดอนนั่งอยู่นั่น แล้วรัฐมนตรีของพม่าอีกข้างหนึ่งใช่ไหม รัฐมนตรีต่างประเทศของ อินโดนีเซียเป็นผู้หญิงนะครับ ผมให้ท่านดูข่าวนี้ เพื่อให้ ได้รู้ทิศทางความคืบหน้าเป็นข่าวประจำรายการว่าวันนี้เท่ากับไทยได้รับรอง รัฐบาลพม่าเป็นประเทศแรก โดยพฤตินัยแล้วครับ แล้วก็เตือนใจนะครับคณะรัฐประหารไทยทั้งหลาย ที่คิดว่าจะรัฐประหารอีก ยังคิดว่ารัฐประหารนั้นยังไม่หมดอนาคต อ้างอะไรก็ได้ประชาชนยอมรับหมด ผมอยากให้ ท่านได้เห็น ข่าวนี้ คำพูดของ รัฐมนตรีคำพูดของเลขาธิการ UN นะครับ เพื่อท่านจะได้พบความจริงว่า มันหมดเวลาการรัฐประหารแล้วในโลกนี้ เลขาธิการสหประชาชาติอันโตนิโอ กูเตเรสบอกว่าไม่มีรัฐประหารไม่มีที่ให้แก่รัฐประหารแล้ว ในโลกสมัยใหม่เลิกกันที ที่ผมเน้นย้ำก็เพราะว่าประเทศไทยนี่ยังฝันกันอยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็เชื่อว่าจะเกิดขึ้นได้ครับ เพียงแต่วันนี้เขาใช้มาตรการ ทางกฎหมายเต็มที่เล่นงาน เด็กและเยาวชนใช้กฎหมายอย่างรุนแรง จัดการกับผู้ที่ ออกมาเรียกร้องให้มีการปฏิรูปแก้ไข ร่างรัฐธรรมนูญใหม่ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ ถ้าเอาไม่อยู่ก็อาจจะมีรัฐประหารอีก ดังนั้นเลขาสหประชาชาติเขาบอกว่าไม่มีที่ให้แก่การรัฐประหารแล้วในโลกสมัยใหม่ วันนี้ก็ ข่าวประจำรายการ เก็บรายละเอียดไว้ท่านทราบนะครับ ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชม รายการสด แล้วก็ หวังว่าทุกท่านพอจะเข้าใจสถานการณ์ เรื่องของคำพิพากษาของศาลลงโทษแกนนำกปปส.ว่า เป็นปาหี หรือว่า เป็นเรื่องจริงที่บ้านเมืองจะกลับคืนสู่ <coughs> ภาวะปกติแล้ว ท่านพอวินิจฉัยได้เองนะครับ พบกันใหม่อีกทีนะครับใครมีความเห็น ผมดูจากความเห็นของท่านนี่ดีๆเยอะ ท่านวิจารณ์เรื่องกปปส.นี่น่าจะเป็น topic ที่เราจะไปคุยกันในวันเสาร์อีกทีหนึ่งแล้วฟังความเห็นของท่าน นะครับ ผมจะรีบ <coughs> โพสต์ขึ้นตอนเช้าวันเสาร์ สำหรับวันนี้กราบขอบคุณครับแล้วพบกันใหม่วันเสาร์ครับสวัสดีครับ